สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับวันนี้กับวันที่สามสิบเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านหนอง จางหานนะครับผมตำบลน้ำพองอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นวันนี้เราก็มาติดตั้งงานเกลียวดันนะครับผมของรถ ISEKI ISEKI รุ่น จี ซี แปดสิบ พี นะครับแปดสิบแรงม้าหน้าเกี่ยวเมตรเก้าสิบนะครับผมรถคันนี้ เรามาติดตั้งเกลียวดันนะครับ ครับผม รถ ISEKI เอ่อเป็นรถที่ค่อนข้าง ติดตั้งเกลียวดันยากหน่อยนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเกลียวสลับด้านกันนะครับผม นี่ครับช่างก็กำลังติดตั้งนะครับผม ครับผม อย่าลืมนะครับผมสนใจติดต่องานก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สอง เบอร์เจนวรัตน์นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นงานขยายปากงานตกแต่งรถเกี่ยวหรือจะเป็นงานซ่อมบำรุงหรือปรับแต่งทั้งคันก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ สำหรับไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี พิจิตรโชคการช่างสกลนครครับผม ครับก็ วันนี้ก็ เรามาติดตั้งปากครับ เจ็ดสิบขยายปากเป็นเก้าสิบห้านะฮะ เกลียวดันคอสปริงสายพันคู่ตู้เบาทดสเตอร์นิ้วกวักรถใหญ่นะครับ รถคันนี้ก็เป็นของคุณพี่พจมานนะฮะ บ้านลุงอรุณตำบลห้วยเม็กอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็รถคันนี้ก็ ออกมาได้ หนึ่งหน้านานะก็ติดตามเรามา นำปากไปขยายแล้วก็ทำครบเซตเพื่อที่จะลงนาปังนะครับของคุณพี่พจมานนะครับ คุณพี่พจมานก็ไม่เอาสีสันครับขอแค่เดิมๆเพิ่มเติมก็คือเหล็กรัดสีส้มแค่นั้นนะฮะ ตอนนี้งานเราก็ จะเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆแล้วก็จะรันเครื่องแล้วก็ส่งงานให้กับลูกค้านะครับ นะครับท่านใดสนใจจะแต่งรถเกี่ยวหรืออยากได้แบบไหนชุดไหนก็สอบถามกันเข้ามานะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สอง เบอร์เจรัตน์ประสิทธิ์โชคการช่างสกลนครเรายินดีบริการทั้งในและนอกสถานที่นะฮะ แล้วก็ สำหรับ ลูกค้าที่มีปัญหาก็สามารถโทรมาปรึกษาเราได้ทุกเรื่องนะครับ และสำหรับใครที่อยากได้ตูดซิ่งหรือว่าเกลียวดันก็สอบถามกันเข้ามานะครับผม ครับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ประสิทธิ์โชคการช่างสกลนครทุกท่านครับผมครับก็ วันนี้ฮะวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเจอกันอีกคลิปหนึ่งกับ คลิป ส่งงานขยายปากนะครับเจ็ดสิบเป็นเก้าสิบห้านะครับ แต่งครบเซ็ตเกลียวดันข้อสปริงสายพันคู่ตู้เบาทดสเตอร์นี้กวักรถใหญ่นะครับ รถคันนี้ก็เป็นรถของคุณพี่หนิงนะฮะ บ้านดงหม้อทองตำบลดงหม้อทองใต้อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับ พี่หนิงก็ใช้บริการเราเพื่อที่จะ เตรียมพร้อมลงนาปังนะครับ เสียง ก็เงียบนะฮะไม่มีเสียงอะไรนะครับ เทส ระบบแล้วก็จะส่งงานให้กับลูกค้านะฮะ แล้วก็อีกสำคัญพี่หนิงก็ สั่งตูดซิ่งกับเราไปนะครับ ตูดซิ่งประสิทธิโชคการช่างสกลนครนะครับ เป็นสแตนเลส หนึ่งจุดห้า นะฮะแข็งแรงทนทานครับ ครับท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามานะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สอง เบอร์เจรัตประสิทธิโชคการช่างสกลนคร เรายินดีบริการทั้งในและนอกสถานที่นะครับ แวะโทรเข้ามาทักทายกันก่อนก็ได้นะครับอยากได้เป็นไหนเซตไหนก็เรามีให้คำปรึกษากับทุกๆท่านนะครับ ครับก็ขอลาไปก่อนนะครับคลิปนี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเกลียวดันพันไร่ครับผม ครับก็วันนี้ก็เจอกันอีกคลิปหนึ่งครับ กับงานตกแต่งครบเซตครับผม วันนี้ก็ตกแต่ง รถ Yanmar นะฮะ รุ่น วาย เอช เจ็ดร้อย นะครับ รถคันนี้เป็นรถของคุณพี่บุญชิต บ้านสุริโยตำบลร่มเกล้าอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารครับผม พี่บุญชิตก็ทำกับเรา เกลียวดันคอสปริงนะฮะตู้เบานะครับ Yanmar เจ็ดศูนย์ศูนย์ นี่ครับ เจ้าของรถเกี่ยวนะฮะ นี่ก็เหลือแค่เกาะปากนะครับ ก็จะเทสระบบแล้วก็ส่งงานให้กับลูกค้านะครับ ครับก็ท่านใดสนใจก็ สอบถามกันเข้ามานะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สอง เบอร์เจรัตประชิดโชคการช่างสกลนคร โทรแวะเข้ามาคุยทักทายกันก่อนนะฮะ เรามีหลายราคาให้ลูกค้าเลือกนะครับ ว่าอยากได้แบบไหนก็โทรเข้ามาคุยกันก่อนนะครับ เสร็จจากนี้เราก็จะวิ่งเข้าไปเอาปากอยู่ที่ อำเภอดอนตาลนะฮะ บ้านแก้งตำบลบ้านแก้งมุกดาหารนะครับก็จะวิ่งกลับสกลนคร ครับก็ขอลาทุกท่าน ไว้แค่นี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี พิชิตโชคการช่างสกลนครทุกท่านครับเจอกันอีกคลิปหนึ่งครับกับคลิป ส่งงานขยายปากนะฮะ เจ็ดสิบเป็นเก้าสิบห้าครับแต่งครบเซตครับ วันนี้เรามาส่งงานขยายปากกันที่ บ้านหนองคูนตำบลบัวขออำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ ส่วนอีกด้านนู้นก็ จัดแต่งตู้เบาทำสายพัดคู่แล้วก็ทำคอสปริงนะฮะ นะครับรถคันนี้ก็เป็นของ คุณพี่รัตดานะครับ ขยายปากเพื่อที่จะเตรียมลงนาปังนะครับ พี่เขาบอกว่าขอเป็นสีสันสดสวยหน่อยก็ จัดให้นะฮะตามคำขอนะครับ นิ้วกวักสีเขียวมรกต ลูกดาวเหลืองดาวดินส้มเหล็กรัดสีส้มนะฮะ แล้วก็ดาวนิ้วกวักก็เป็นสีเขียวมรกตนะครับ <coughs> ครับส่วนฝั่งนี้ก็เหลือติดตั้งคอสปริงนะครับ ส่วนสายพานคู่เราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว งานก็เสร็จไปเกือบครึ่งแล้วนะครับ ครับก็ท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สอง เบอร์จะรับไปชิดโชคการช่างในกนครนะครับ ครับก็ขอลาทุกท่านเพียงแค่นี้นะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม